สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ UnicornClinic สาขาปทุมวันกันเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กับอ่าสองท่านเลยนะคะ ก็คือคุณมินแล้วก็คุณหมอแคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ
ครับ
มาติดตามอาการนะคะ เคสตัดปากกระจับครบหนึ่งเดือนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคุณมินนะคะ คุณมินคะทำปากกระจับมาครบหนึ่งเดือนเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โดยรวมก็คือชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองเนี่ยก็หวานขึ้น แล้วปากก็เป็นทรงจนแบบเพื่อนที่ทำงานเนี่ยต้องทักหลายๆคนทักเลยว่าเออปากแบบดูสวยขึ้นมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอ่าเขาเรียกว่าก่อนทำหลังทำตัวเองแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อก็มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลายิ้มเวลาอ่าหน้านิ่งๆอย่างเงี้ยเราก็จะดูหน้าหวานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เห็นคุณมิ้นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการแบบว่าดูรีวิวมาอะไรก็ค่อนค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือที่จริงคือ ก่อนที่จะทำที่นี่ก็คือตัดสินใจนานก็คือมีรีวิวจากคุณคุณหมอนะคะแล้วก็มีเพื่อนนะคะที่ที่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็มีมาดูดไขมันที่นี่นะคะก็คือเป็นดูดไขมันเหนียงแล้วเขาก็ไปรีวิวว่าเออที่นี่ดีนะอย่างวันนี้ก็คือก็เลยสนใจก็เลยติดตามเป็นต้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาแล้วก็มีโอกาสได้มาทำกับคุณหมอป๊อปแคนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ follow up ครบหนึ่งเดือนนะคะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาไปซูมมาที่คุณหมอนิดนึงนะคะ
โอเคคร
ค่ะวันนี้ follow up ของคุณมิ้นไม่ทราบเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ับ ก็ ของคุณมินเนาะทำเป็นปากกระจับไปเนาะโอเคเดี๋ยวหมอให้ดูรูปก่อนทำนิดนึงนะครับอันนี้มองเห็นเนาะ อ่ารูปก่อนทำอ่าสังเกตนิดนึงนะครับอย่างแรกก็คือ อ่าดูปากก่อนทำก็จะหนึ่งก็คืออาจจะวอลลุ่มอาจจะไม่ได้หนามากนะครับแต่ว่าทรงจะไม่ค่อยชัดเนาะก็คือจะเป็นเรียกลักษณะปากค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็จะดูไม่ค่อยเป็นทรงเนาะทีนี้ที่เราทำเนาะก็คือการทำปากกระจับการทำปากกระจับคืออะไรคือการตัดปากส่วนเกินออกหนึ่งคือเพื่อให้บางลงนะครับสองคือเพื่อให้เป็นทรงมากขึ้นนะครับทีนี้พอหลังทำไปหนึ่งเดือนอ่ะลองดูดูปากคุณมิ้นละกันนะเทียบโทษที โอเคลองเทียบกันเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างแรกเนี่ยหนึ่งคือปากจากที่เดิมค่อนข้างหนาเนาะก็จะค่อนข้างบางลงแล้วนะครับบางพอดีพอดีให้มันรับกับปากล่างไม่ต้องบางเกินเนาะสองก็คือทรงปากก็จะเห็นไหมเป็น curve ขึ้นเขาเรียกว่าทรงกระจับนะครับพอเป็นทรงกระจับเนี่ยหน้าก็ดูหวานเนาะใช่ไหมนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ก็อันนี้คือหลังทำไปเดือนหนึ่งนี่อันนี้เดือนหนึ่งนี่ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ขนาดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะฝีมือคุณหมอดีค่ะ <laughs> ค่ะ
อืมขอบคุณครับ ก็เนี่ยพอ หลังทำไปปกติปากกระจับเราทำก็ จะใช้เป็น อ่าไหมจริงๆมันเป็นไหมละลายแต่ว่าปกติจะแนะนำให้มาตัดไหมอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพื่อให้อ่าไม่เป็นแผลเป็นเยอะนะครับ ส่วนแผลที่ไหมที่ใช้เนี่ยเป็นไหมละลายมันก็จะสามารถโดนน้ำได้กินข้าวแปรงฟันปกติเนาะตัดไหมก็ประมาณเจ็ดวันนะครับ
ใช่ค่ะ
พอหลังตัดไหมเจ็ดวันปุ๊บก็จะเริ่มให้นวดปากเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็การนวดปากเนี่ยมันช่วยลดการเกิดพังผืดทำให้ปากนิ่มทรงกระจับไม่คลายอย่างของคุณมินเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับนวดนวดเยอะไหม
ก็นวดนวดอยู่นะคะก็คือทางคลินิกก็จะมีการแนะนำบอกว่า
ครับ
อ่ะก็ถ้าอยากให้ทรงมันสวยเนี่ยก็ต้องมีการนวดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็รวมทั้งนะคะสอนวิธีการนะคะในการนวดอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับการนวดเนี่ยถ้าเกิดนวดดีเนาะปากก็จะนิ่มเหมือนปากก่อนทำเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลังทำไปแล้วอาจตรงไหนอาจจะมีแข็งๆหน่อยเป็นไตตรงนี้เขาเรียกเป็นพังผืดไฟโบซิสก็สามารถนวดได้นะครับพอนวดไปเรื่อยๆจนนวดจนกว่าเมื่อไหร่ก็จนกว่ามันจะนิ่มหมดนั่นแหละนะครับการนวดนวดที่ถูกต้องต้องเจ็บนิดนึงนะครับถ้านวดไม่เจ็บเลยเนี่ยแปลว่าเบาไปถ้าเบาไปมันก็จะไม่หายนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ก็อาจจะมีเจ็บบางนิดหน่อยให้ให้ตอนที่มันเป็นไตตรงนี้แข็งๆอ่ะมันนิ่มลงนะครับ
ค่ะ
เนาะเพราะปากเนี่ยจริงๆเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มเห็นทรงแล้วนะเข้าที่ก็ประมาณสักสามถึงหกเดือนนั่นแหละก็จะเข้าที่เต็มที่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตสอบถามในเรื่องของความรู้สึกนะคะก่อนทำในช่วงก่อนทำเราตื่นเต้นมากมากไหมคะ
ถ้าในช่วงก่อนทำตื่นเต้นมากไหมก็ยอมรับว่ามีตื่นเต้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพอได้มาสัมผัสกับคลินิกตั้งแต่เข้ามาเลยละกันก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะคะแล้วก็พนักงานเนี่ยมีความเป็นกันเองมากๆเลยนะคะแนะนำดูแลแล้วก็ใส่ใจมากๆรวมถึงบรรยากาศตอนผ่าตัดเนี่ยก็น่ารักอบอุ่นคุณหมอก็น่ารักมีเปิดเพลงให้ฟังผ่อนคลายค่ะไม่ต้องเครียดเลยนะคะ
ในระหว่างที่ทำการผ่าอ่าปากกระจับนะคะรู้สึกเจ็บไหมคะในระหว่างที่คุณหมอทำมือเบาไหมคะ
อ๋อถ้าในส่วนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคือไม่แทบไม่รู้สึกก็อาจจะมีเจ็บแต่ถ้าบอกไม่รู้สึกก็เวอร์ไปแต่ก็คืออาจจะเจ็บตอนฉีดยาแหละนะคะแต่พอหลังจากนั้นคือมันชาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรวมถึงนะคะหลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์แล้วนะคะก็ไม่ได้อวยนะคะแต่นี้ก็พูดจริงๆก็เตรียมใจว่าจะเจ็บอันนี้บอกเลยว่าเตรียมใจว่าเจ็บคิดในใจเจ็บแน่เจ็บแน่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสักพักเอาหายเจ็บอันนี้คือพูดจริงๆนะคะว่าไม่เจ็บจริงๆ
อืมครับ อืม ใช่ไหมครับอืมดีมาก
นะคะใช่ค่ะก็คือคุณหมอน่าจะมือเบาด้วยนะคะต้องลองค่ะต้องลองมาดูเอง
<laughs>
ค่ะ feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
feedback จากคนรอบข้างก็มีทักเข้ามานะคะว่าทำที่ไหนนะคะก็ก็บอกไปว่าทำที่ UnicornClinic นะคะกับคุณหมอป๊อปแคนนะคะแล้วก็รวมถึงไปบอกก็บอกต่อกันนะคะว่าถ้าสนใจที่จะทำปากกระจับรวมถึงศัลยกรรมอื่นๆเนี่ยทางคลินิกก็มีเหมือนกันค่ะก็เหมือนกับที่บอกว่าก่อนจะมาที่นี่ได้นะคะก็มีการติดตามรีวิวรวมถึงเพื่อนร่วมงานนะคะก็มีมาดูดไขมันที่นี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืมค่ะก็อยากให้คุณหมอช่วยแบบว่าให้ความรู้เกี่ยวกันเกี่ยวกับการทำปากกระจับนิดนึงค่ะว่าบางคนนะคะที่มีลักษณะปากค่อนข้างบางอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้ไหมคะ
อืมครับ ก็คืออย่างอย่างแรกเลยว่าปากกระจับการทำปากกระจับเป็นผ่าตัดเล็กนะครับ
อืม
ผ่าตัดเล็กคืออะไรหนึ่งก็คือผ่าตัดที่ใช้แค่ยาชาก็พอไม่ต้องใช้ยาสลบสองคือเจ็บน้อยจริงๆทำปากนี่ถือว่าเจ็บน้อยเกือบสุดแล้วแหละบนหน้าถ้าเทียบกับทำอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กังวลที่กลัวเจ็บอะไรเงี้ยค่อนข้างสบายใจได้เนาะเพราะไม่ค่อยเจ็บเยอะเนาะใช้ทำปากส่วนใหญ่จะชิลมากนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่ไม่เจ็บอืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ที่ถามว่ากรณีที่ทำถ้าปากเดิมบางเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับยิ่งถ้าปากเดิมบางเนี่ย เทคนิคที่การทำอาจจะไม่ใช่เทคนิคทั่วไปอาจจะต้องใช้เทคนิค lip graft เพิ่มขึ้นมานะครับการทำ lip graft คืออะไรคือการย้ายกล้ามเนื้อปากบริเวณด้านข้างเนี่ย เข้ามาเติมตรงกลางนะเพื่อให้ติ่งกระจับชัดขึ้นนะครับก็จะเหมาะกับเคสที่ปากเดิมค่อนข้างบางอยู่แล้วนะครับจะทำให้ไม่เสียเนื้อปากเยอะเกินไปนะครับแล้วทำให้ทรงชัดได้โดยที่ไม่ต้องตัดปากออกเยอะเพราะว่าปากเดิมบางเดี๋ยวจะไม่แนะนำตัดเยอะอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นที่ถามว่าปากเดิมบางทำได้ไหมทำได้นะครับทำคือไม่ต้องเน้นให้บางเน้นให้เป็นทรงสวยนะครับ ทีนี้ก็ ถามว่าการดูแลปากทำยากไหมหลังทำไปเดี๋ยวถามเจ้าตัวเลยดีกว่านะครับก็ทำปากเสร็จไปนี่กินข้องกินข้าวดูแลอะไรนี่เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> อืมก็ถ้าเป็น ก็ที่จริงก็คือเรารู้ว่าจะทำเนี่ยเราก็มีการเตรียมตัวมาก่อนเนาะก็มีการทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราได้คิวช่วงเวลาที่กำลังดีเลยนะคะก็หลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะการใช้น้ำเกลือแล้วก็การใช้ยาตามที่ทางคลินิกแนะนำนะคะนี่คือต้องสำคัญมากๆเลยคือความสะอาดนะคะแล้วก็ถามว่าใช้ชีวิตได้ปกติไหมใช้ได้ปกติเลยนะคะโดยเฉพาะการทำปากนี่ก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันนี่นี่เราทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่เขียวไม่ปวดไม่บวมนะคะแบบมันน่าจะเป็นตามที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นหัตถการที่เจ็บน้อยที่สุดอะไรอ่ย่างนี้นะคะก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะกินข้าวก็พยายามกินอาหารอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ครับ
ก็อาจากที่แบบว่าเคยสังเกตมาใช่ไหมคะก็บางคนนะคะก่อนทำปากกระจับนะคะมักจะมีคำถามว่าปากกระจับอะจะคลายตัวเร็วไหมอะไรอย่างนี้แล้วว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำแบบว่าให้มันคลายบ้างอย่างนี้คุณหมอจะมีวิธีการแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม
ก็การการคลายของปากเนาะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยเขาเรียกว่า multifactorial นะครับก็คืออย่างแรกหนึ่งคือทรงที่ใช้ทรงที่ทำนะครับคือถ้าบางคนทำทรงกระจับมากกระจับน้อยเนี่ยก็คลายต่างกันสองคือกล้ามเนื้อปากเดิมของแต่ละคนนะครับคนที่กล้ามเนื้อน้อยๆเนี่ยปากเหี่ยวๆปากย่นๆเนี่ยอันนี้จะคลายค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม
นะครับ อ่าส่วนคนที่ปากเฟิร์มๆกล้ามเนื้อเยอะๆหรือว่าอายุน้อยๆเนี่ยส่วนนี้อันนี้จะคลายน้อยนะครับอย่างของคุณมินนี่ก็ถือว่า คลายไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าทรงยังชัดเลยนะครับ ใช่แล้วก็อีกอันก็ ตะกี้ก็เป็น ทรงปากเนาะเป็นกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อีกอันก็คือเคสที่ปากกล้ามเนื้อน้อยหรือปากบางต้องใช้เป็นเรียก lip graft นะครับอันนี้ก็จะทำให้ทรงปากคลายน้อยลงนะครับแล้วทรงสวยนานขึ้นนะครับใช่สำคัญอีกอันที่สี่ก็คือการนวดปากเนี่ยแหละ
อืม โอเค
นะครับถ้านวดตรงติ่งกระจับดีเนี่ยไม่เกิดพังผืดดึงรั้งมันก็จะทำให้กระจับคงรูปสวยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหลายปัจจัยต้องดูแลร่วมกันนะครับต้องใช้เทคนิค
อืม
แล้วก็การดูแลหลังทำพวกนี้ประกอบกันนะครับที่จะทำให้ปากกระจับทรงสวยนะครับไม่คลายเยอะจนเกินไป
ค่ะต้องรีบต้องรีบนวดแล้วเนี่ย <laughs> เทคนิคมาดีแล้วต้องดูแลหลังหลังการผ่าตัดก็ต้องดูแลด้วยนะคะถึงจะคงรูปได้นาน
ใช่ ใช่ ใช่เลยครับ
ทีนี้เคยเจอคำถามนะคะบางคนอ่าเขาเรียกว่าอ่าอยากทำปากกระจับควบคู่กับอ่ายกหางยกมุมปากอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือรูปปากจะเปลี่ยนไปไหมคะแล้วหน้าจะเปลี่ยนไปแบบประมาณไหนคะ
ก็คือ ปกติการ การทำปากกระจับเนี่ยเทคนิคโดยทั่วไปที่หมอทำเนี่ยมุมปากก็จะยกนิดๆอยู่แล้วนะครับอ่ย่างนี้หลังทำไปเนี่ยมุมก็จะยกขึ้นเพราะว่าเป็นเทคนิคของหมออยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วก็มีอีกอันก็คือการผ่าตัดยกมุมปากเลยนะครับซึ่งแผลแผลโทษทีนะครับแผลจะอยู่ด้านนอกนี้ก็จะยกขึ้นมาได้มากขึ้นอีกนะครับแต่ว่าข้อดีคือยกได้เยอะหน่อยข้อเสียคือมีแผลอยู่ด้านนอกนะครับก็จะเหมาะกับในเฉพาะบางเคสนะครับบางเคสไหนที่
ใช
มุมไม่ได้ตกมากก็ใช้การผ่าตัดปากกระจับทั่วไปก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเคสไหนที่มุมตกมุมปากตกเยอะมากก็ค่อยยก ยกมุมปากแผลนอกเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับอ่าความรู้เกี่ยวกับปากกระจับนะคะก็ของเรานะคะก็มีหลายหัตถการเลยด้วยกันนะคะอยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำเบื้องต้นได้ไหมคะว่าแบบของเรามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างคะ
ก็หัตถการที่ทำในของเราเนาะใน Unicorn Clinic นะครับก็ หนึ่งก็คืออย่างเด่นๆเนาะหนึ่งปากกระจับเนี่ยอันนี้ค่อนข้างลูกค้ามาทำเยอะมากนะครับอีกอันหนึ่งที่เยอะไม่แพ้กันก็คือดูดไขมันเหนียงนะครับที่เพื่อนคุณมีมาทำเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ดูดไขมันเหนียงดูดไขมันแก้มเนี่ยบริเวณหน้ากับตัดไขมันกระพุ้งแก้มก็เป็นอีกอันที่คนทำเยอะ ครับกับอีกอันหนึ่งก็คือที่เด่นของเราก็คือเสริมหน้าผากนะครับ
อืม
เสริมหน้าผากก็มีทั้งเสริมหน้าผากแบบซิลิโคนมาตรฐาน standard กับซิลิโคนรอโมเฉพาะบุคคลนะครับ แล้วก็เสริมจมูกตาสองชั้นเสริมคางนะครับที่เราก็มีทำเป็นปกติอยู่แหละนะครับถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาถามที่เพจ Facebook ได้มีแอดมินคอยตอบตลอดนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ของคุณมินนะคะ ก็จากที่ประทับใจในการทำปากกระจับมาใช่ไหมคะอันนี้สนใจแบบมีแผนอยากจะดูแลเรื่องไหนเป็นเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ โอ้ก็มีแผนเหมือนกันนะคะก็จากที่ดูรีวิวมากมายนะคะแล้วก็ได้มาสัมผัสกับคุณหมอด้วยตนเองแล้วก็การดูแลทางคลินิกนะคะก็อาจจะเป็นต่อไปก็อาจจะเป็นการทำค้างเพิ่มนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็อาจจะให้คุณหมอนะคะช่วยประเมินอีกทีหนึ่งนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยก็ ลองติดต่อเข้ามาทางเพจเนาะเผื่อคุณหมอเนี่ยจะได้แบบว่าดูเป็นเคส by เคสไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ
อ่า ยินดีมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับคุณมิ้นวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขออนุญาตนอกเวลานิดนึงนะคะก็เห็นในแฟนเพจนะคะทักมานะคะว่าถ้าปากเคยทำมาแล้วนะคะสามารถทำอีกได้ไหมคะ
ครับ ครับ ทำอ่าถ้าเคยทำแล้วสามารถทำได้นะครับก็เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกเคสแก้นี่แหละนะครับบางคนทำแล้วหนึ่งคืออาจจะยังหนาเกินหรือว่าทรงไม่ชัดทรงไม่สวยหรือว่ากระจับ อ่าแหลมไปกระจับบ้านไปนะครับหรือกระจับเอียงกระจับเบี้ยวก็สามารถมาแก้ได้นะครับก็เป็นเคสเขาเรียกเป็นเคสแก้ทั่วไปนั่นแหละนะครับซึ่งคนก็มาทำเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรสามารถทำได้ปกตินะครับ
ค่ะ
ได้เลยก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอแล้วก็คุณมิ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสได้ดูแลคุณมิ้นยังไงก็เชิญที่ UnicornClinic ได้เลยนะคะสำหรับแฟนเพจท่านไหนนะคะที่สนใจทำหัตถการอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดมาทาง Facebook ไลน์ แอดแล้วก็ทางเว็บไซต์ของเราได้หมดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
สวัสดี
บ๊ายบาย
่ะ
ค่ะ
ครับ